สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่น่าสนใจอูดิเนเซ่จะเปิดบ้านต้อนรับยูเวนตุส เจ้าถิ่นต้องการแต้มเป็นอย่างยิ่งครับเพื่ออยู่รอดครับหลังจาก 3 นัดหลังสุดไม่ชนะใครตอนนี้อยู่อันดับ 16 ของตาราง แต่คืนนี้ต้องเจอกับม้าลายยูเวนตุสครับว่าที่แชมป์สมัยที่ 9 ติดต่อกันครับหลังจากพวกเขาเรียกความมั่นใจกลับมาในเกมล่าสุดที่เฉือนเอาชนะลาซิโอมาได้ 2-1 นะครับเปาโล ดิบาล่านะครับคริสเตียโน โรนัลโด ดักลาส คอสตาพร้อมครับที่จะลงล่าตะข่ายโดยเฉพาะโรนัลโดครับที่กำลังลุ้นดาวซัลโวด้วยครับค่ำคืนนี้ครับดูจากสถิติเจอกัน 5 นัดหลังสุดยูเวนตุสกินเรียบครับและคืนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับแม้ว่าจะไปเยือนผมมั่นใจว่ายูเวนตุสเอาชนะได้อย่างแน่นอน 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.